วิธีการทำบุญให้เกิดสัมฤทธิ์ผล พระพุทธเจ้าทรงแสดงที่มาแห่งบุญไว้สามประการคือ หนึ่ง บุญเกิดจากการให้ทาน สอง บุญเกิดจากการรักษาศีล สาม บุญเกิดจากการภาวนาอบรมจิตใจ การสร้างความดีทุกประการนั้น ล้วนเป็นแหล่งของการเกิดบุญกุศลทั้งสิ้น แล้วก่อให้เกิดอานิสงส์ที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตได้ทุกเรื่อง บุญอันเกิดจากการให้ทานพระภิกษุสงฆ์หรือให้ของแก่ใคร ไม่ว่าจะให้ของแก่พ่อแม่ พี่น้อง ญาติมิตร แม้เอาอาหารให้สัตว์ได้กิน ขณะนั้นจะเกิดกระแสบุญเป็นแสงเรืองรอง แผ่ออกจากตัวผู้ให้ทันที และเพียงไม่กี่วินาที แสงนี้จะพุ่งหายขึ้นไปเบื้องบน แล้วสะสมเป็นกองบุญของผู้ให้อยู่บนเทวโลก ดังนั้นจึงขอเน้นย้ำหลักสำคัญที่สุดว่า ขณะของหลุดจากมือ เมื่อใส่บาตรถวายของพระสงฆ์หรือให้ของแก่ใครก็ตาม เราต้องรีบอธิษฐานจิตแผ่บุญทันที หรือตอนพระสวด ยะถาสัพพี ก็กรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ หรือผู้ที่เราต้องการในทันทีทันใด แล้วกล่าวว่า บุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดา ภูตผีปีศาจ เปรต ครุฑ นาคยักษ์ ที่สถิตอยู่ในสถานที่บ้านเรือนของข้าพเจ้าเป็นต้น บุญอันเกิดจากการภาวนา ให้อธิษฐานแผ่เมตตาก่อน เช่นว่า ขอบุญที่เกิดจากการภาวนาต่อไปนี้ ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ข้าพเจ้าเจ็บป่วย หรือจะให้ใครก็ให้อธิษฐานเอาเอง แล้วก็เริ่มภาวนาได้เลย หลังจากเลิกภาวนา ก็ให้อุทิศบุญนี้ไปอีกครั้งหนึ่ง บุญที่เกิดจากการภาวนานี้ จะมีพลานุภาพแรงยิ่งกว่าบุญจากการให้ทานมาก ฉะนั้นพวกภูตผีชั้นต่ำมักรับไม่ค่อยได้ เราต้องเปิดช่องไว้ก่อนภาวนา เขาจะได้เตรียมรับตามกำลังความสามารถของตนเอง เพราะหากให้ตอนที่ภาวนาเสร็จจึงให้ ก็เปรียบเหมือนเราปล่อยน้ำที่พุ่งแรง แต่เขาเอาภาชนะที่ไม่เหมาะสมมารับ เขาจะรับไม่ได้ เนื่องจากกำลังจิตของเขาไม่แข็งแรงพอ หากเราอธิษฐานเปิดให้เขาเตรียมตัวไว้ก่อน ก็เหมือนเปิดก๊อกน้ำ ค่อยๆ ใครภาชนะน้อย ก็เอามาตวงรับตามกำลังที่เขามี แต่สำหรับเทวดาบุญหนักศักย์ใหญ่ ท่านสามารถรับบุญใหญ่พลังภาวนาได้อยู่แล้ว เปรียบเหมือนท่านมีโอ่ง มีถังขนาดใหญ่สำหรับรองรับน้ำที่พุ่งออกมานั่นเอง บุญเกิดจากการรักษาศีล การทำบุญด้วยการตั้งใจรักษาศีล ก็ย่อมเกิดกุศลขึ้นเช่นกัน ทุกครั้งที่ระลึกถึงศีล ตัวเองรักษาดีแล้วไม่ด่างพร้อย ก็สามารถอธิษฐานส่งบุญได้ว่า บุญที่ข้าพเจ้าได้รักษาศีลนี้จงถึงแก่ หรือในการทำความดีทุกอย่าง เช่น แม้แต่การพูดให้เขามีสติคิดดี การได้ช่วยเหลือคน การได้ทำสาธารณประโยชน์ ส่วนรวมย่อมก่อให้เกิดความปิติดีใจ นั่นแหละคือบุญ ให้รีบอธิษฐานจิต และแผ่บุญส่งถึงผู้ที่เราต้องการได้ทันที การใช้บุญสร้างความสำเร็จในปัจจุบัน พวกเราชาวพุทธแต่ละคนล้วนเคยทำบุญให้ทานมาแล้วทั้งสิ้น ทั้งในชาตินี้และในชาติก่อน ถ้าจะนับบุญก็คงจะใหญ่เท่าภูเขาเลากา หรือเท่าก้อนโลก แต่ไม่รู้จักใช้บุญของตนเองให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันชาติ จึงต้องรอตายแล้วจึงไปรับบุญในสวงสวรรค์ คนทำบุญจึงชอบบ่นว่าทำแต่บุญไม่เห็นได้ดีสักที ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเขาไม่เคยให้บุญแก่เทวดาที่รักษาตัวเอง ไม่เคยให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามจ้องกันอยู่ ไม่เคยให้เทวดา และญาติทิพย์ที่อาศัยอยู่ในเขตบ้านเขตเรือน ไม่เคยให้เทวดาที่รักษาเจ้านายของตัว เทวดาเหล่านั้น บางองค์อาจมีบุญน้อย มีฤทธิ์น้อย จึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้มาก ถ้าเขาได้รับบุญจากเราบ่อยๆ เขาจะกลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์อำนาจ สามารถช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จได้ดังใจหมาย บางคนอ้างว่าทำบุญทุกครั้งก็กรวดน้ำให้เทวดาและเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง โปรดเข้าใจว่า ท่านให้ไม่เป็นเขาจึงไม่ได้รับ เช่นให้ไม่เจาะจง หรือแสงบุญหมดแล้วจึงมากรวดน้ำให้เขา ก็ไม่ได้รับ เมื่อกำลังให้ของแก่ใคร ไม่ว่าจะถวายของแก่พระสงฆ์ ให้ของแก่พ่อแม่ พี่น้องญาติมิตร แม้เอาข้าวให้หมากิน เอาอาหารโยนให้ปลากิน เอาเศษอาหารโปรยให้มดกิน ย่อมเกิดกระแสบุญขึ้นเป็นแสงเรืองรอง แผ่ออกจากตัวผู้กำลังให้ เพียงไม่กี่วินาที แสงนี้จะพุ่งหายขึ้นไปเบื้องบน แล้วสะสมเป็นกองบุญของผู้ให้อยู่บนเทวโลก ดังนั้นขณะให้ของแก่ใคร จึงควรอธิษฐานจิตทันที บุตรของเราเกเรเหลือเกิน ชอบสร้างแต่ความเดือดร้อน สั่งสอนไม่ฟัง แบบนี้ต้องให้เทวดาผู้รักษาตัวเขาเป็นผู้ขนาบตักเตือน วิธีที่เทวดาตักเตือนนั้น ท่านจะสั่งการไปที่ความรู้สึก นึกคิดจิตใจของเขา ถ้าเทวดาประจำตัวเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อได้รับบุญบ่อยๆ เทวดารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง มีชีวิตที่สุขสบายขึ้น มีฤทธิ์อำนาจขึ้น เขาจะทราบได้เองว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นมาจากไหน เมื่อเราอุทิศบุญให้ท่านก็อธิษฐานว่า เมื่อเทวดาได้รับบุญแล้ว ขอให้มีความสุข มีกิน มีใช้ และขอให้อบรม ตักเตือนลูกของข้าพเจ้าให้เป็นคนดีด้วย ดังนั้นไม่นานหรอก จะเกิดกรณีพิสดารขึ้นกับบุตรเกเรคนนั้น จนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนดีแน่นอน สามีหรือภรรยาคู่ครองของตน เป็นที่น่าเอือมละอาเหลือเกิน อยากให้คู่ครองดี รักเรา ละเลิกความประพฤติชั่วเหลวไหล ก็ให้ทำแบบเดียวกัน ก็ให้บุญแก่เทวดาที่รักษาตัวเขา วิธีการให้บุญกับเจ้ากรรมนายเวร ควรทำดังนี้เป็นตัวอย่าง เช่น คนป่วยมะเร็งจุดไหน เมื่อส่งบุญให้คิดว่า บุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ก่อให้เกิดการเจ็บป่วย พวกเชื้อโรคมะเร็ง เมื่อได้รับบุญแล้ว ขอให้เจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น มีภพภูมิที่สูงขึ้น จงหลุดจากภาวะชีวิตชั้นต่ำเดี๋ยวนี้ เมื่อเราหายแล้ว เราจะทำบุญให้แก่พวกเจ้า ส่งชีวิตให้พวกเจ้าได้สูงขึ้นเรื่อยๆ พวกเจ้าจงเลิกจองเวรจองกรรมในเราเสียที ตั้งแต่นี้เราจะตั้งตน อยู่ในศีลในธรรม เลิกการเบียดเบียนเข็นฆ่าชีวิตสัตว์อื่น ขอส่งบุญที่เกิดจากการรักษาศีลแก่เจ้าด้วย
ยามประกายแสงทองส่อง งามเรืองผ่องนภา ประเทืองพ้องมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้ ยามประกายแสงเดือนส่อง ยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หทัย บาน ยามค่ำลงโพลเพลถ่ายเทประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อ ราตรีกาล มีแต่ความมืดมน อับจนดวงมัน เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้รื่นฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เคลื่อนมาพาใจ ให้ชื่น ชื่นเชย